มาเกาเหลาเนื้อที่ร้านนี้ไม่มีเนื้อรวมนะครับแต่เลือกได้ สาม อย่าง ถ้าเลือกได้แค่ สาม อย่างคุณชอบสั่งอะไรบ้างครับ ร้านนี้โคตรฮอตในย่านนี้เลยครับ ดูจากคิวของคนที่มาผมมาตอนเที่ยงนี้แน่นเลยนะครับ และเกาเหลาร้านนี้ต้อง mix and match เองจาก สาม อย่างนี้นะครับ ก็คือลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยตับหัวใจม้ามเอ็นต่างๆ เลือกได้หมดแต่เลือกได้แค่ สาม อย่างเท่านั้นที่ผมสุ่มเลือกวันนี้ก็คือมีเนื้อสดเนื้อเปื่อยและก็ตับ สาม อย่างนะครับลองชิมน้ำซุปของเขาก่อนซูดเข้าไปหูยคุณ มีความกลิ่นเนื้อแล้วก็เครื่องเทศแล้วก็มีความเค็มๆออกมานิดๆโอ้โหอร่อยมากอะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ กินเข้าไปเนื้อเปื่อยจวงใส่กับข้าวสวยเข้าไปในปากโหย อร่อยจัดอะมันมีความหนุบหนับหนุบหนับไม่ได้เปื่อยยุ่ยนะเนื้อเปื่อยเขาจะมีความแข็งแข็งหนุบหนับอยู่ในตัว ส่วนตับของเขานะครับลวกมาสุกกำลังดีตับสดคล้ายๆ ตับหวานเลยอะและตัวเนื้อสดก็เข้ากับน้ำซุปโคตรดีจนผมต้องสั่งห่อกลับบ้านอีก สองห่อครับเพราะราคาห่อหนึ่งมัน หกสิบ บาทโคตรถูกโคตรคุ้มอะร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบังสัมมากรซอยรามคำแหง หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่งกรุงเทพจอดรถหน้าร้านมาตอนเที่ยงระวังคนเยอะ